โอ้ยเวฟได้นกด้วยนี่ เวฟมีนกด้วย
พี่ป้าพี่ป้า
นู่นจัดการเลยเวฟเร็ว
ใช่ห้องน้ำที่ สร้างยาง
เอาเอาเอาขายเอาเหี้ย ให้แม่ ไอ้เหี้ย สัตว์
ตามตามตามมา
เอาเอาเหี้ยเอา
ให้หมาเปิดตรงนี้ เห็นที่เอจะเขาให้ไม่ออกแบบ หมาก็จะทำงู
อะไรอย่าง
เอาเอายังต่อหัว เอายังต่อ
เวฟมีด้วงเลย
เอาด่วน
ทุ่งบ่
เวฟไปดูด้วงดิ ไปถ่ายด้วงดิถ่าย
อุ้ย เนี่ย
ไหนว่าด้วง
โอ้
ก็เดี๋ยว
ว้ายยิบเสียบคุณยัง
โอ้กินแล้ว
นี่ค่ะทุกคนด้วยนะคะ ไม่เคยเห็นเอ้ยมาไม่เคยตำกันหนมดอก
เออ ด้วงเหรอ
ใส่ก็เป็นนี่
เมียมืด กินได้
กินได้
พอเราไปกิน
กินยังไง
เอาเข้าปาก
ย่างเหรอ
อืม อย่างเสีย
เอาเข้าปากแล้วก็กลืน
น่ากินหรอ
บ้องเนี่ยเนาะ นี่ถูกป่ะเข้าตรงไหน
นี่ที่ใต้ ใช่ไหม
เฮ้ยเห็นแล้ว
ที่ใต้
แก้วก็มึงแก้วอ่ะพ่อ ไม่แก้ว
ลุยข้าวเลย
นี่เรื่องของความ เหยียบหมูมันมีของอยู่เลย
ข้าวมันก็บนหัว
ยางตามเขาให้กับพวกหูเด้อ
เอาดักมาหน่อยบ่
ยังไงมันดัง
เป็ด ค้างคาว เนี่ยค้างคาวเว็บไปถ่ายค้างคาวดิ ค้างคาว
มัน ค่ะมึงเจ้าคนเนี่ย
ใช่ไหมค้างคาว
นก
นกหรือค้างคาว
คือค้างคาว
เกียร์
เกียร์
ค้างแก้ว
พี่เกียร์ข้าวค้าง
โน่นก็โน่นตัวนะ
ยิ้ม ยิ้มแสงยิ้มแสง เหมือนคนหว่างนะ
พอนตีน
อ่ะคนตีนอยู่แล้ว นั่น
ไปย่อซอยพอไว้
คุณ
ว่าถือไง
พอแล้ว
เพราะว่านี่เขาเรียกอะไร
ฮะ
เนี่ย เขาเรียกว่าอะไร
อันไหน
เนี่ย
เอ้ย โอ้โห
ตะข่าย
ดีกำลังถาตี
เฮ้ย
<laughs> ไหนว่าจะไปอัน เอาเกือบ
ข้าวตายพอดีเอฟเวฟมานี่เร็ว
เดี๋ยวยิงใกล้ๆที่หันน่ะ เอาหลักไปตอกมัดให้
มานานนี่เหรอ
แต่คันแท้นี่แหละ ตอนแท้นี่บ่
มานานเนี่ยเหรอ
อยู่ปะ อยู่
ไม่อยู่หรอกเพราะพ่อเขาดึงไปนู่น <laughs> แล้วเราขยับไป
พ่อย้ำมาพี่อีก
โอเค เอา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 
โอ้ย นี่กูไม่เห็นกูมุนคักเห็นว่า มันลุกกูบ้าเห็นสิกินทานบ้านแถวนี่
ไป อยู่ปะ
ไปเวฟกี่ต๊ด
ไปไปไป
ข้าวตายพอดี
เอาไปหมด
กิ้งก่า
เอานี่บ่
กิ้งก่า
เอามัด
บอกใครก็
บอกเจ้าของ
เวฟ เวฟไปหาผึ้งกันไป
แน่นอน
บุญไปต่อแถวนั่นแหละที่นี่
ต่อต่อ
ผู้แดงแต่สาย
ให้อ้วนไปดูเว็บเอ้า เว็บไปดูผึ้งตรงนู้น
เจ็บปวดแขน
อะไรได้แม่แม่ มันเคยมี
เราจะไปหาผึ้งกัน รู้เปล่าไปหาผึ้งกัน
หาผึ้งกัน
ไป อยู่บ่ละที่นี่
โอ้
อยู่บ่
โห
เก็บไปทางไหนน่ะ มันก็ไปลุยเขาก็หมาแท้
วัดบุก
ไปขึ้นมา นี่นอนอยู่หันบอกว่าปีโป้ เอออยู่หันละมึง
<laughs> นอนกับพี่โป้ รองเท้าแตะไงว่าเดินตะกุยฝุ่นเข้าขาเข้าขาเต็มเลย ขาหมูอ้วน
ตัวบนขาว มันสีอยู่
อยู่
ขามันสีเป็นหนังที่เป็นมันขาวขาว
แล้วมันจะติดตอนไหน ตอนเช้า
โอ้ยเหี้ย เว็บซื้อกล่องอะ
ตามไม้เพียง เรียงเลย พ่อเขา เอ๊ะขาดเนี่ย คนที่เป็นอย่างเขาหลายเนี่ย ที่รอดอร่อยเนี่ยเนี่ย
ผมว่าเวฟไปไหน เวฟนอนกับปีโป้แล้ว
เยื่องหลัง
ไม่นอนจ้ะ
ไปกูหลูเวฟเขาบอกไม่ไปอ้วน
ฟังสั่ง
เอาเว้ยเกือบให้เฮีย
เดี๋ยวหมอเรียกมาบอก
ไม่เกือบพลาดหรอก
ข้ามันไก่ที่ ใบขามันอ่อนน่ะ
ใช่เรื่องนั้นที่ไปบ้านออโต้อย่างนั้นเหรอ เหรอ
ไปที่นู่น
ที่นู่นไงก็เปิดไปฮะ
ไม่ใช่
ที่ว่าไปเหมือนบ้านออโต้อะ
ฟังตามต้นไม้
โอ้ยดีดิไปเร็ว
เว้ยน่ะ
อุ้ย
ไปท่องหยัง
ก็อะไรวะอาหารนะ
นู่น
แมงกะนูน
น้องบอก มันแรงไปบ่
ไปดิ
พอห้าวันที่พาไปอ่ะพอห้าบ่เมา
แต่อย่าให้กินเหล้าดิ
โอ้
หน้าคนนี้พูด
มัดแขนไว้
เวลาอันนั้นกระสอบอะไรนี่พอกระสอบนี่ครับแรงใช่ไหม พดอันนั้น เนี่ยตับพดเนี่ย ตัดลงในเว็บ